สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกท่าน วันนี้อาจารย์จะมาปฐมนิเทศชุดวิชา สามสองเจ็ดสามแปด การจัดการการตลาดและการบัญชีเพื่อการจัดการนะคะ ซึ่งเป็นชุดวิชา ภาคบังคับนะคะสำหรับนักศึกษาหลักสูตร การ บริหารธุรกิจมหาบัณฑิต แขนงวิชา การจัดการธุรกิจ และการบริการนะคะ ซึ่งเราจะเปิดใน ภาคที่สองของปีที่หนึ่งนะคะ ซึ่งอาจารย์ก็จะให้รายละเอียดนะคะ สำหรับชุดวิชานี้นะคะ มันจะประกอบไปด้วยสองส่วน ส่วนหนึ่งก็เป็นการจัดการการตลาด และก็ส่วนหนึ่งก็เป็นการบัญชีเพื่อการจัดการ เพราะจุดมุ่งหมายของชุดวิชานะคะ ก็กำหนดไว้สองข้อ ข้อหนึ่งคือเราจะต้องนำความรู้ทางด้านการจัดการการตลาด และการบัญชีเพื่อการจัดการ นะคะ ไปประยุกต์ใช้ได้อย่างเหมาะสม นะคะ ประการที่สองก็คือเพื่อจะวิเคราะห์แล้วก็หาแนวทางแก้ไขปัญหานะคะ ทางด้านการตลาดแล้วก็การบัญชี ในทางปฏิบัติได้อย่างถูกต้องนะคะ ทีนี้สำหรับคำอธิบายชุดวิชานะคะ ซึ่งเราก็จะแบ่งออกมาเป็นสองส่วนเหมือนกันนะคะ ในส่วนแรกก็ที่เกี่ยวข้องกับการตลาด คือจะกำหนดไว้ว่านักศึกษาจะต้องทราบแนวคิดเกี่ยวกับการจัดการการตลาดนะคะ คำว่าแนวคิดคือนักศึกษาต้องรู้ความหมายความสำคัญวัตถุประสงค์นะคะ แล้วก็กระบวนการในการจัดการการตลาดเชิงกลยุทธ์นะคะ ต้องทำการวิเคราะห์ สภาวะแวดล้อม กำหนดตลาดเป้าหมายนะคะ แล้วก็กำหนดตำแหน่งผลิตภัณฑ์ แล้วค่อยวางแผนกลยุทธ์การตลาด ซึ่งก็คือส่วนผสมการตลาดนั่นเองนะคะ เมื่อกำหนดแล้วเราก็จะนำกลยุทธ์การตลาดเนี่ยเข้าสู่การปฏิบัตินะคะ ปฏิบัติเสร็จจะต้องมีการประเมินและควบคุมทางการตลาดนะคะ สำคัญที่สุดนักศึกษาเรียนชุดวิชานี้จะต้องเขียนแผนการตลาดได้นะคะ แล้วก็นำเสนอแผนการตลาด ซึ่งอันนี้เราจะระบุไว้ใน กิจกรรมของชุดวิชานะคะ ในส่วนที่สองที่เกี่ยวข้องกับ การบัญชีเพื่อการจัดการนะคะ นักศึกษาจะต้องทราบในเรื่องของการประมวล แล้วก็ใช้ข้อมูลทางการบัญชีเพื่อ เอ่อเกี่ยวกับต้นทุนนะคะ เพื่อคำนวณต้นทุน ของผลิตภัณฑ์นะคะ กำไร ทราบพฤติกรรมของต้นทุน แล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างต้นทุน ปริมาณ แล้วก็กำไร ต้นทุนมาตรฐาน แล้วก็วิเคราะห์ผลต่างของต้นทุนการผลิต นะคะ การใช้ข้อมูลทางการบัญชีเพื่อประกอบการตัดสินใจและการควบคุมนะคะ รวมทั้งการวิเคราะห์รายจ่ายต้นทุน การบัญชีตามความรับผิดชอบ การงบประมาณนะคะ การวางแผนวิเคราะห์ และผลปฏิบัตินะคะ สุดท้ายก็คือต้องทราบถึงความสัมพันธ์ระหว่างผู้บริหารกับวิชาชีพการบัญชีนะคะ นี่คือคำอธิบายของชุดวิชานะคะ ทีนี้ในส่วนของวัตถุประสงค์นะคะของชุดวิชานี้นะคะ ก็ในส่วนแรกที่เกี่ยวข้องการจัดการการตลาดเนี่ยนักศึกษาต้องรู้หลักการและกระบวนการในการจัดการการตลาดนะคะแล้วก็นำแนวคิดของการจัดการมาประยุกต์ใช้ได้อย่างเหมาะสมนะคะ ที่ในส่วนของการบัญชีเพื่อการจัดการนะคะนักศึกษา ต้องมีความรู้เกี่ยวกับต้นทุนนะคะวิธีการรวบรวมต้นทุนแล้วก็จะรู้จักวิธี การวิเคราะห์ต้นทุนนะคะ ข้อสุดท้ายก็คือสามารถใช้ข้อมูลทางการบัญชีนะคะเพื่อการวางแผนนะคะแล้วก็การตัดสินใจและการควบคุมในการปฏิบัติงานนะคะ สำหรับรายชื่อหน่วยการสอนนะคะและผู้สอน ในชุดวิชานี้นะคะเราประกอบไปด้วยสองส่วนก็คือการจัดการการตลาดและการบัญชีเพื่อการจัดการเพราะฉะนั้นเนื้อหาของชุดวิชานี้นะคะเราจะเขียนเป็นแนวการศึกษาซึ่งประกอบไปด้วยสิบห้าหน่วยนะคะในส่วนของการจัดการการตลาดก็ประกอบไปด้วยแปดหน่วยนะคะแล้วก็ในส่วนของการบัญชีเพื่อการจัดการก็จะประกอบไปด้วยเจ็ดหน่วยด้วยกันนะคะก็มาดู รายชื่อหน่วยการสอนนะคะแล้วก็ผู้เขียน หน่วยแรกก็ทำให้ท่านทราบความหมายของคำว่าการจัดการการตลาดนะคะซึ่งผู้ที่เขียนก็คือรองศาสตราจารย์ฉัตรชัยลอยฤทธิ์วุฒิไกรนะคะอาจารย์ก็จะเป็นผู้สอนในชุดวิชานี้ด้วยนะคะเมื่อเราทราบ ทั่วไปเกี่ยวกับการจัดการการตลาดแล้วนะคะ คำว่าการจัดการการตลาดนี่คือการวิเคราะห์การวางแผนแล้วก็นำแผนไปปฏิบัติเพราะฉะนั้นหน่วยที่สองก็จะเป็นการวิเคราะห์สภาวะแวดล้อมทางการตลาดนะคะก็ได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์เชาโรจแสงนะคะ ทีนี้หน่วยที่สามนะคะก็คือการวิเคราะห์พฤติกรรมผู้บริโภคนะคะคือเราต้องทราบพฤติกรรมของผู้บริโภคนะคะก็ รองศาสตราจารย์ฉัตรชัยลอยฤทธิ์วุฒิไกรนะคะซึ่งอาจารย์เป็นผู้เขียนนะคะพอหลังจากที่เราวิเคราะห์เสร็จเราจะกำหนด กลยุทธ์การตลาดเราก็ต้องทราบตลาดเป้าหมายนะคะว่าใครเป็นลูกค้างั้นหน่วยที่สี่ก็จะเป็นการกำหนดตลาดเป้าหมายอาจารย์ดอกเตอร์วิศนันท์อุปละไมยนะคะท่านเป็นผู้เขียน หน่วยที่ห้านะคะพอเราจะวางแผนกลยุทธ์การตลาดก็ประกอบไปด้วยส่วนผสมการตลาดหน่วยที่ห้านี้ก็คือผลิตภัณฑ์กับราคานะคะท่านอาจารย์ดอกเตอร์วิศนันท์อุปละไมยนะคะท่านก็จะเป็นผู้เขียนนะคะพอหลังจากผลิตภัณฑ์ราคาเสร็จการจัดจำหน่ายนะคะก็คืออาจารย์เสาวภามีถาวรกุลท่านก็จะเป็นผู้เขียนในนี้ นะคะ เอ่อ พี ตัวสุดท้ายนะคะการสื่อสารการตลาด ก็รอง ศาสตราจารย์ฉัตรชัยลอยฤทธิ์วุฒิไกรนะคะหน่วยที่แปดเป็นหน่วยที่สุดท้ายหลังจากที่วาง วางแผนกลยุทธ์การตลาดแล้วนะคะเราต้องรู้วิธีการควบคุมและประเมินผลนะคะอันนี้เป็นรองศาสตราจารย์เสาวภามีถาวรกุลที่เป็นผู้เขียนนะคะอันนี้ก็เป็นส่วนของการจัดการการตลาดซึ่งประกอบไปด้วยแปดหน่วยด้วยกันนะคะ สำหรับรายละเอียดนะคะนักศึกษาก็สามารถอ่านในแนว การศึกษาหรือ หนังสือคัดสรรนะคะที่อาจารย์คัดให้ ทีนี้มาดูในส่วนของการบัญชีเพื่อการจัดการนะคะที่ประกอบไปด้วยเจ็ดหน่วยหน่วยแรกก็เห็นว่าต้องมีความรู้เกี่ยวกับการบัญชีกับการจัดการนะคะรองศาสตราจารย์พิเชษฐ์สิทธิโชคชัยโชคสกุลชัยนะคะ แล้วก็หน่วยที่สิบนะคะต้องทราบถึงต้นทุนผลิตภัณฑ์แล้วก็การวิเคราะห์ความสัมพันธ์ระหว่างต้นทุนและปริมาณกำไรนะคะก็รองศาสตราจารย์พิเชษฐ์เหมือนเดิมนะคะหน่วยที่สิบเอ็ดก็เช่นกันนะคะการงบประมาณและต้นทุนมาตรฐานนะคะเป็นรองศาสตราจารย์พิเชษฐ์สิทธิโชคสกุลชัยนะคะหน่วยที่สิบสองนะคะการบัญชีตามความรับผิดชอบอันนี้เป็นรองศาสตราจารย์สุชาดาสถาวรวงศ์นะคะ หน่วยที่สิบสามนะคะก็คือการใช้ ข้อมูลทางการบัญชีเพื่อการตัดสินใจระยะสั้นก็เป็นรองศาสตราจารย์สุชาดาสถาวรวงศ์นะคะ หน่วยที่สิบห้าการใช้ข้อมูลทางการบัญชีเพื่อการตัดสินใจระยะยาวนะคะก็เป็นรองศาสตราจารย์สุชาดาสถาวรวงศ์นะคะ หน่วยที่สิบห้าคือหน่วยสุดท้ายก็การควบคุมภายในการจัดการความเสี่ยงและการกำกับดูแลกิจกรรมนะคะก็คือรองศาสตราจารย์นิพันธ์เห็นโชคชัยชนะนะคะก็จะเห็นว่านักศึกษาจะต้องเรียนสิบห้าหน่วยด้วยกันนะคะก็มีอยู่สองส่วนก็คือการจัดการการตลาดและการบัญชีเพื่อการจัดการนะคะ อันนี้ในส่วนของปฏิทินการศึกษาในภาคที่นักศึกษาจะต้องเรียนคือสองห้า หกหนึ่งเนี่ยนะคะต้องเข้ารับการสัมมนาเสริมก็จะเป็นสองส่วนเหมือนกันนะคะเป็นการจัดการการตลาดและการบัญชีเพื่อการจัดการจะเห็นว่า ครั้งที่หนึ่งเนี่ยเป็นการจัดการการตลาดเราจะสอน รอบเดียวเลยนะคะที่มสธ.เราจะสอนวันที่ สิบสาม สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะซึ่งจะมีห้ากลุ่มด้วยกันนะคะเป็นรอบเดียวแต่ ของการบัญชีเพื่อการจัดการก็จะเป็นครั้งที่หนึ่งเนี่ย วันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด เมษายน สองห้าหกสอง นะคะอันนี้จะประกอบไปด้วยสามกลุ่มด้วยกันนะคะมีอาจารย์สามท่าน ที่จะสอนนะคะสามห้องอะค่ะ แล้วรอบที่สองก็จะไป สิบเอ็ด สิบสอง พฤษภานะคะสองห้าหกสองอันนี้จะมีสองกลุ่มนะคะเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าการบัญชีเพื่อการจัดการก็จะห้ากลุ่มครบแต่ของการตลาดนี่ สิบสาม สิบสี่ กรกฎาคม ห้า เอ่อ สองห้าหกสอง เนี่ยนะคะ ก็จะมี ห้า กลุ่ม นะคะ เพราะฉะนั้นท่านจะเรียนในเรื่องของ เอ่อ การบัญชีเพื่อการจัดการก่อน แล้วมาเรียนการตลาดทีหลังนะคะ ทีนี้การประเมินผลการเรียนนะคะ เราก็กำหนดคะแนนไว้นะคะว่าเป็น หกสิบ สี่สิบ นะคะ เพราะนักศึกษาที่ เรียนเนี่ยนะคะ ต้องเข้าห้องเรียนสัมมนาเสริมค่ะ ร้อยละสิบ ทีนี้ร้อยละสิบเนี่ยเราก็จะแบ่งอะค่ะ โดยกำหนดให้ว่าเป็นของการจัดการการตลาด ห้า คะแนน เป็นของบัญชีการบัญชีเพื่อการจัดการก็เป็น ห้า นะคะ เพราะนี่คือร้อยละสิบ นักศึกษาต้องเข้า สอง ครั้งจึงจะได้ สิบ คะแนนนะคะ แล้วก็มีงานที่กำหนดให้ทำนะคะ ของการตลาดก็มีงาน สอง ชิ้น ของบัญชีก็ สอง ชิ้นเหมือนกันนะคะ เป็นงานเดี่ยว แล้วก็งานกลุ่ม โดยเรากำหนดให้ ร้อยละห้าสิบนะคะ ทีนี้อันนี้ก็เป็น หกสิบ ที่สำหรับ กิจกรรมที่ให้ทำ มาสอบกลางภาคนะคะ สอบไล่ประจำภาคการศึกษาก็ร้อยละสี่สิบ ทีนี้ในร้อยละหก หกสิบเนี่ยค่ะ เราก็จะมาแบ่งกิจกรรมระหว่างภาคการศึกษา โดยจัดแยกออกมาให้เห็นนะคะว่า หกสิบ เนี่ยเราให้เป็นการจัดการการตลาดกำหนดคะแนน สามสิบ คะแนน การบัญชีเพื่อการจัดการเราก็กำหนดให้ สามสิบ คะแนนเช่นกันนะคะ นี้ได้กำหนดโครงสร้างนะคะ สามสิบ คะแนนเนี่ยค่ะ ไม่ว่าทั้งของบัญชี เอ่อ แล้วก็ของการจัดการการตลาด เราก็มากำหนดโครงสร้างไว้นะคะ ดังนี้ก็คือ เอ่อ ใน สามสิบ ถ้าคุณเข้าร่วมสัมมนาเสริมนะคะ ก็ ห้า คะแนน แต่ไม่ใช่ว่าเข้าร่วมแล้วคุณเซ็นชื่อ คุณจะได้คะแนนไม่ใช่นะคะ ต้องมีส่วนร่วมนะคะ ในการแสดงความคิดเห็นนะคะ เอ่อ ในเรื่องของ เอ่อ การ เอ่อ เข้านะคะ ทำกิจกรรมนะคะ แล้วส่วนที่สองก็คือรายงานส่วนบุคคลนะคะ รวมทั้งกิจกรรมที่ได้รับมอบหมาย สำหรับกิจกรรมที่รับมอบหมายเนี่ยค่ะ เราก็จะไปชี้แจงนะคะ ใน เอ่อ ในช่วงที่ท่านเข้าเรียนสัมมนาเสริมนะคะ ว่ากิจกรรมอะไรที่ได้รับมอบหมาย ซึ่งเราให้ สิบ คะแนนนะคะ รายงานกลุ่มก็เป็น สิบห้า คะแนนนะคะ ก็ เอ่อ สำหรับการจัดการการตลาดก็ท่านจะต้องรายงานแผนการตลาดนะคะ เอ่อ แล้วก็ในของบัญชีก็จะทำกรณีศึกษา ซึ่งต้องนำเสนอด้วยนะคะ นี่ก็จะประกอบไปด้วย สิบห้า คะแนนนะคะ นี่คือการประเมินผลการเรียนนะคะ ทีนี้ เอ่อ หนังสือที่เราให้อ่านประกอบนะคะ ก็มี สอง เล่ม เล่มที่หนึ่งก็เป็นการจัดการการตลาดนะคะ อาจารย์ก็พิจารณาดูแล้วว่า เอ่อ การเขียนแนวเราก็เขียนแต่ประเด็นสำคัญ เพราะเราอยากให้นักศึกษาได้ทราบรายละเอียดนะคะ ก็จะการจัดการการตลาดเราก็ใช้หนังสือของมสธ.นะคะ ซึ่ง ใช้โดยตรงเลยว่าเป็นการจัดการการตลาดเรามอบให้สองเล่มนะคะ แล้วการบัญชีเพื่อการจัดการนะคะ ก็เป็นของท่าน เอ่อ เราซื้อของธรรมศาสตร์นะคะ ของอาจารย์ ศรีสุดานะคะท่านก็ให้เกียรติมารับเชิญมาเป็นอาจารย์ผู้สอนให้ด้วยนะคะอันนี้ก็เพราะท่านจะได้หนังสือนะคะสองเล่มก็เป็นการจัดการการตลาดกับการบัญชีเพื่อการจัดการเพื่อประกอบการ เ, เรียน นะคะ ทีนี้กิจกรรมที่เราแอสไซน์ให้นะคะก็จะมีอยู่ใน แผนกิจกรรมนะคะเรากำหนดให้ส่งในวันเสาร์ที่มีการสัมมนาเสริมท่านส่งให้กับอาจารย์ประจำกลุ่มเลยนะคะหรืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้นะคะ แล้วแต่อาจารย์ประจำกลุ่มอาจจะกำหนดให้ส่งวันอาทิตย์ก็ได้นะคะแต่ว่า ในที่นี้เรากำหนดให้ส่งวันเสาร์ที่มีการสัมมนาเสริมท่านก็ส่งให้กับอาจารย์ประจำกลุ่มแต่ละกลุ่มนะคะเพื่อ ได้ประกอบการอ่านในเวลาที่ท่านนำเสนอนะคะท่านต้องทำเป็นรูปเล่ม ทีนี้ในส่วนของ เอ่อการสอบไล่ประจำภาคการศึกษานะคะ เราก็กำหนดให้ร้อยละสี่สิบค่ะ เราใช้ประเมินแบบทดสอบนะคะข้อสอบเราก็จะแบ่งออกเป็นสองส่วนเหมือนกันนะคะข้อสอบเราจะมีเป็นข้อสอบอัตนัยจำนวนสี่ข้อมีคำถามให้ให้ตอบเรียบร้อยนะคะ ข้อสอบเราประกอบไปด้วยสองส่วนส่วนที่หนึ่งก็คือการจัดการการตลาดนะคะเรากำหนดให้สองข้อมีสัดส่วนคะแนนก็ยี่สิบคะแนนนะคะการบัญชีเพื่อการจัดการ จำนวนสองข้อก็มีสัดส่วนคะแนน ยี่สิบคะแนนนะคะรายละเอียดก็เดี๋ยวอาจารย์ประจำกลุ่มก็จะ ชี้แจงท่านนะคะในแต่ละกลุ่มอีกครั้งหนึ่ง ทีนี้การติดต่อสอบถามนะคะถ้าท่านมีปัญหากรุณาติดต่อสอบถามในวันเวลาราชการนะคะที่อาจารย์กำหนดให้คือจันทร์ถึงศุกร์ แปดโมงครึ่งถึง สิบหกจุดสามศูนย์ นะคะโดยใช้เบอร์โทรศัพท์ของสาขาและอาจารย์ท่านระบุชื่อก็ได้นะคะ ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ สี่ แปด หนึ่ง แปด หนึ่งถึงแปด สี่ นะคะอาจารย์ก็จะอยู่ ประจำอยู่นะคะ สำหรับ โทรสารก็คือ ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ สาม สาม หก หนึ่ง สอง ถ้าท่านมีคำถามอะไรอยากจะถามเดี๋ยวท่านบอกเอ๊ะทำไมไม่มีอีมงอีเมลอะไรก็เอาง่ายๆอย่างนี้นะคะ แล้วท่านในติดต่อสอบถามโดยตรงนะคะถ้าท่านอยากจะถามการเปลี่ยนแปลงวันการสัมมนาเสริมหรืออะไรเนี่ยค่ะท่านต้องทำหนังสือเป็นลายลักษณ์อักษรนะคะส่งตรงมายังประธานชุดวิชาก็คือรองศาสตราจารย์สวภามีถาวรกุลนะคะสำหรับในท่านมีข้อข้องใจในส่วนของเนื้อหาในส่วนของการจัดการการตลาดท่านก็ถามรองศาสตราจารย์สวภามีถาวรกุลนะคะ แล้วก็ในส่วนเนื้อหานะคะที่ท่านมีข้อข้องใจการบัญชีเพื่อการจัดการนะคะท่านก็สอบถามรองศาสตราจารย์พิเชษฐ์สิทธิโชคกุลชัยนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเป็นข้อมูลเบื้องต้นนะคะสำหรับการปฐมนิเทศนะคะชุดวิชาสามสอง เจ็ดสามแปด การจัดการการตลาดและการบัญชีเพื่อการจัดการนะคะ อาจารย์หวังว่าท่านคงพอจะได้ข้อข้อมูลนะคะ แล้วก็ขอให้นักศึกษาเรียนชุดวิชานี้นะคะ อย่างมีความสุขแล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ